หงส์บุกตกเบอร์ลี่2-0แซงขึ้นฝูงชั่วคราวคัมแบ็กถูกเวลาสำหรับดิโอโกโชตาที่ลงสำรองได้โอกาสหนแรกยิงมุมแคบ ไม่มอเหลือปลดแอกหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ค้างประตู1-0ของดาวินนูนเยสที่ยิงตั้งแต่นาทีที่ 6 จนเกือบถูกตีเสมอแถมโดน VAR ริบไป 2 ลูกสุดท้ายบุกชนะรองบวยเบอร์ลี่2-0นำจะแบบใจหายใจคว่ำเบอร์ลี่เพื่องอชนะมาในเกมก่อนวันนี้เปลี่ยนตำแหน่งเดียวไมเทรเซอร์ลงมาแทนยาคอบบราวลาเซนที่ลงไปเป็นสำรองแดนหน้าลินฟอสเตอร์กับเซกี้อัมดูนี่จับคู่กันด้านลิเวอร์พูลพกสถิติบุกมาชนะที่เทิร์ฟมัวถึง 88% แต่มีการเปลี่ยนนักเตะหลายตำแหน่งจาเรลควอนซาได้สตาร์ตตัวจริงเช่นเดียวกับโจโกเมสในตำแหน่งแบ็กซ้ายแดนกลางฮาวิเอลเลียตกับไรอันกราเฟนแบ็กลงเล่นทำให้โดมินิกโซบอสไลเป็นสำรองนัดแรกในพรีเมียร์ลีกแดนรุกดาวินนูนเยสมาแทนที่ลุยดิอาสและมีชื่อของดิโอโกโชต้าหายเจ็บกลับมาสำรองเริ่มเกมมา4 นาทีลิเวอร์พูลได้ทักทายก่อนเมื่อบอลจากไรอันกราเฟนแบ็กไปให้ฮาวิเอลเลียตลากมาจี้มาซัดด้วยซ้ายหน้าเขตโทษแต่เจมส์ ทรัฟฟอร์ดก็เซฟไว้ได้นาทีถัดมาเบอร์ลี่สวนกลับน่ากลัวแต่เซกี้อัมดูนี่ที่วิ่งตีคู่มากับเพื่อนอีกหลายคนเลือกยิงเองหลุดกรอบออกไปและแค่นาทีที่ 6 หงแดงก็มาออกนำ1-0เมื่อโคดี้กักโปได้ลากมาในกรอบเขตโทษด้านซ้ายแล้วดึงจังหวะไหลมาหน้าเขตโทษ ให้ดาวินนูนเยสวางเท้าแปะด้วยขวาแบบไม่จับผ่านมือทรัฟฟอร์ดเสียบมุมมาเด็ดขาดสกอร์เกือบขยับในนาทีที่ 8 เมื่อนูนเยสจ่ายบอลไปให้ซาลาได้จิ้มหัวเกือบด้วยขวาในเขตโทษจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วแต่ทรัฟฟอร์ดบินปัดออกไปสุดยอดเจ้าถิ่นก็มีโอกาสตีเสมอเหมือนกันในนาทีที่ 12 ไหลฟอสเตอร์ไหลมาให้จอร์จบราวน์ฮิลได้ปั่นด้วยขวาหน้าเขตโทษบอลเฉียวเสาออกไปนิดเดียวนาทีที่ 28 โคดี้กักโปตะบันบอลในเขตโทษเข้าประตูไปแล้วแต่พรเทียนี่เป่าว่าดาวินนูนเยสไปทำฟาวล์ชาลีเทเลอร์ก่อนหงแดงหน้าได้ลูก2อีกครั้งในนาทีที่ 34 กักโปลงมาล้วงบอลลึกในแดนตัวเองแล้วเปิดยาวขึ้นหน้าให้ซาลาปล่อยบอลชนตัวแล้ววอลเล่ด้วยซ้ายไปชนคานบนเด้งออกหลังไปเป็นโอกาสหนีห่างของทีมเยือนอีกครั้งในนาทีที่ 40 บอลจากนูนเยสไหลมาให้วาตารุเอนโดปล่อยไหลเข้าเท้าซ้ายแล้วยิงหน้าเขตโทษจะเสียบมุมอยู่แล้วแต่แทฟฟอร์ดยังพุ่งปัดออกหลังไปได้อีก2 นาทีถัดมาก็ยังเป็นโอกาสทองของ ลิเวอร์พูลเอลเลียตไหลบอลในเขตโทษฝั่งขวาไปให้ซาลาปั่นด้วยซ้ายมุมแคบแต่แทฟฟอร์ดเซฟบอลไปชนตัวเพื่อนก่อนที่จะเด้งกลับมาเข้าซองรับไว้ได้หมดครึ่งแรกลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายนำ1-0เข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ 55 ลิเวอร์พูลมาส่งบอลซุกก้นตาข่ายได้อีกลูกจากจังหวะที่กราเฟนแบ็กไหลมาให้เอลเลียตวางเท้าประตาคุยแต่มีสัญญาณจาก VAR ให้ผู้ตัดสินไปดูจอข้างสนามและสุดได้กลับมาให้เป็นลูกล้ำหน้าเมื่อซาลาไปยืนบังสายตาของทรัฟฟอร์ดจากนั้นเหมือนเป็นการปลุกเบอร์ลี่ให้ฟื้นขึ้นไมเตรซอร์เปิดเตะมุมให้ดาร่าโอเชมงเช็ดมาจากถึงเซกี้อัมดูนี่อยู่แล้วแต่นุนเยสตีเข่าทิ้งออกไปก่อนได้ทันนาทีที่ 66 เป็นโอกาสของเจ้าถิ่นเมื่อแนวรับหงแดงพลาดกันเองซานเดอร์ เบิร์ดได้ยิงด้วยขวาในเขตโทษด้านขวาแต่บอลผ่านหน้าประตูหลุดเสาไกลออกไปโอกาสดีที่สุดของเบอร์ลี่เกิดขึ้นในนาทีที่ 68 เมื่อวิลสัน โอโดแบร์ลากลุยไปเปิดจากฝั่งซ้ายไปเสาไกลให้โยฮันเบิร์กกุดมุนสันได้โหม่งแบบ ไม่มีใครประกบแล้วทว่ากลับโดนเหลี่ยม ไม่ดีบอลข้ามคานออกไปนาทีที่ 79 ยังเป็นโอกาสของเบอร์ลี่โอโดแบร์ใช้ความสามารถเฉพาะตัว ลากลุยจากกอลางสนามเลี้ยงตัดมายิง ด้วยขวาแต่บอลหลุดเสาไกลออกไปลิเวอร์พูลเองก็มีลุ้น ในนาทีที่ 86 เมื่อเอนโดโมตั้งโด่งไปให้เทรนต์ได้จับแล้ววอลเลย์ ห้วยซ้ายหน้าเขตโทษบอลเฉี่ยวเสาออกไปนิดเดียวเบอร์ลี่เกือบได้ส้มหล่น ในนาทีถัดมาเอนโดจู่ๆไปจ่ายขวางสนามพลาด ให้ยาคอปปุลลาเซนได้ยิง ด้วยขวาบอลพุ่งถักเสาออกไปได้ลุ้น แต่ลิเวอร์พูลเองก็ตอบโต้ได้น่ากลัวในนาทีที่ 88 เทรนต์โยนยาวจากแดนตัวเอง ให้หลุยส์ดิอาซเองลงแล้วลากไปเอี้ยวตัวยิง ด้วยขวาในเขตโทษด้านซ้ายแต่ก็ยังติดเซฟแทรฟฟอร์ดอยู่ดีกระทั่งนาทีที่ 90 ความหวังของเบอร์ลี่ก็จบลงเมื่อลิเวอร์พูลตัดบอลได้ที่แดนกลางโชต้าจ่ายออกกอซ้าย ให้หลุยส์ดิอาซลากไปล็อก9กอแล้วตอกส้นให้โชต้าปั๊มบอลชนะจอร์แดนเบเยอร์ มายิงด้วยซ้ายมุมแคบมากลอดขาแทรฟฟอร์ดเข้าประตูไปเลยหงส์แดงหนีห่าง2-0 จบเกมลิเวอร์พูลบุกชนะเบอร์ลี่2-0 ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงเป็ นอการชั่วคราว โดยที่อาร์เซนอลจะแข่งกับเวสต์แฮมในวันพฤหัสบดี ลิเวอร์พูลเล็งเซ็นสัญญากับนิโน่กัปตันทีมฟลูมิเนเซ่เข้าสู่ทีม ในฐานะกองหลังคนใหม่ ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังเฝ้าจับตามองสถานการณ์การย้ายทีมของนิโนกองหลังกัปตันทีมจากสโมสรฟลูมิเนนเซ่อยู่ในเวลานี้ และมีความเป็นไปได้ที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองหลังวัย 26 ปีรายนี้เข้าสู่ทีม ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย หลังจากที่ในตอนนี้มีคำยืนยันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลได้รับไฟเขียวให้เสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมแบบ เร่งด่วนหลังจากที่ในตอนนี้ทั้งโจเอลมาตีฟและคอสตาสซิมิคาต่างก็ได้รับบาดเจ็บ และต้องพักยาวด้วยกันทั้งคู่และถ้าหากลิเวอร์พูลไม่มีการเสริมทัพแล้ว หลักก็อาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงกับวิกฤตเกมรับอีกครั้งเหมือนกับช่วงหลายปีที่ผ่านมา จนทำให้ทีมหมดลุ้นแชมป์ไปในที่สุด โดยรายงานนี้มาจากอันเฟรโด ปูเดลานักข่าวอิตาลีที่ได้เขียนเรื่องนี้ ลงบนเว็บไซต์ส่วนตัวของเขา โดยนักข่าวรายนี้อ้างว่าทีมหงส์แดงลิฟที่เคยแข่งขันแย่งชิงตัวอังเดรแข่งกับทางด้านของสโมสรฟูแล่มนั้น ในตอนนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นกำลังประเมินความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนิโน่กองหลังกัปตันทีมฟลูมิเนเซ่เข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้น ก็ได้ขอข้อมูลนักเตะรายนี้ โดยตรงไปยังสโมสรฟลูมิเนเซ่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้นิโน่กำลังถูกมองว่ามีความเป็นไปได้ ดอที่ตัวของเขานั้นจะได้ย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะถ้าหากเป็นข้อเสนอที่มาจากลิเวอร์พูลแล้ว หลักก็จะถือได้ว่าเป็นข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้อย่างแน่นอน โดยในตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งนั้นเกี่ยวกับดินการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้ และลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะเริ่มต้นขอข้อมูลนักเตะไปยังฟลูมิเนเซ่เท่านั้น ดังนั้นต่อให้ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของนิโน่จริงๆแล้ว และก็น่าจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลนักเตะสักระยะและถ้าหากจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นการย้ายทีมในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ ดังนั้นจึงถือได้ว่าดินการย้ายทีมของนิโน่ในครั้งนี้อาจจะเป็นดีลเซอร์ไพรส์และทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเรามีลุ้นกันนอกเหนือจากดินการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโอ และปิเอโร ฮินคาปิที่ลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักอยู่ในเวลานี้นะครับผู้อำนวยการด้านกีฬาของเวสต์แฮมไม่กลัวจารอดโบเวนย้ายทีม หลังเจอเก้นคล็อปออกมาบอกว่าชื่นชอบนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากมาร์คโนเบิลอดีตกัปตันทีมเวสต์แฮมที่ตอนนี้กำลังรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรเวสต์ แฮมยูไนเต็ดได้ออกมายืนยันความชัดเจนว่าตัวของเขานั้นไม่เคยมีความกลัวเกี่ยวกับอนาคตของจารอดโบเวนสตาร์กองหน้าของทีมเลยแม้แต่น้อยว่านักเตะรายนี้อาจจะถูกล่อลวงให้ย้ายออกจากทีมไปในเร็วๆนี้หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เจอเก้นคล็อปกุนซือทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจารอดโบเวนนั้น ถือเป็นนักเตะคนเดียวที่ตัวของเขานั้น ชื่นชอบเป็นอย่างมากนอกจากนักเตะในทีมลิเวอร์พูลของตัวเองจนทำให้หลายฝ่ายมอง ว่ามีความเป็นไปได้ที่จารอดโบเวนอาจจะย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูล ถ้าหากมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปที่เวสต์แฮมโดยฤดูกาลนี้ถือเป็นฤดูกาลที่ดีมากๆสำหรับจารอดโบเวนแม้ว่าจะเพิ่งถูกลิเวอร์พูลอัดยับในเกมคาราบาวคัพไป 5-1 แต่เกมนัดนี้โบเวนก็เป็นผู้ทำประตูโทนให้กับเวสต์แฮมแถมยังเป็นการยิงประตูต่อหน้าเจอเก้นคล็อปอีกด้วย แน่นอนว่าในตอนนี้หลายฝ่ายต่างกำลังเฝ้าจับตามองว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูล จะซื้อตัวผู้เล่นรายนี้เข้าสู่ทีมในฐานะตัวแทนในระยะยาวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของมาร์คโนเบิลผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงเรื่องดังกล่าวนี้ผ่านทางทีเอ็นทีสปอร์ตและถือเป็นการสยบข่าวลือในครั้งนี้ไปด้วยในตัวว่าพูดตามตรงนะผมไม่เคยมีความวิตกหรือเป็นกังวลเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงที่ผ่านมาและผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีเสียอีกที่กุนซือที่เก่งระดับโลกขนาดนั้นมองว่าจารอดโบเวนนั้นเป็นนักเตะชั้นยอดซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าโบเวนนั้นเป็นนักเตะชั้นยอดจริงๆและเหตุผลที่ผมไม่กลัวว่าลิเวอร์พูลจะมาคว้าโบเอ วนไปร่วมทีมได้นั้นก็เพราะว่าในตอนนี้โบเว่นเพิ่งเซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับเราเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะมาคว้าตัวผู้เล่นรายนี้ไปจากทีมของเรา ผมมองว่าที่เจอเก้นคล็อปออกมากล่าวชื่นชมจารอดโบเวนนั้นก็เพราะว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้มันก็เท่านั้นเองตอนนี้เป้าหมายของเราคือการทำอันดับที่ดีที่สุด ในพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้เพื่อให้ได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปอีกครั้งและจารอดโบเวนถือเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับสโมสรเวสต์แฮมของเราเป็นอย่างมากต่อให้ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอมามากมายแค่ไหนเราก็คงจะไม่พิจารณาข้อเสนอเหล่านั้นอย่างแน่นอนเว้นเสียแต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวจากลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นข้อเสนอที่ทำลายสถิติโลกซึ่งนั่นอาจจะทำให้เราหยุดพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวนั้นได้เช่นเดียวกันดังนั้นผมจึงอยากจะขอยุติข่าวลือระหว่างจารอดโบเวนกับลิเวอร์พูลเอาไว้ตรงนี้เลย ยอว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจารอดโบเวนจะไม่มีทางย้ายทีมอย่างแน่นอน ฟานไดเชื่อมั่น โคนาเต้เก่งได้อีกเยอะเฟอร์จิลฟานไดกัปตันทีมลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าอิบราฮิมาโคนาเต้ยังสามารถพัฒนาฝีเท้าให้กลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้อีกเยอะโคนาเต้ย้ายมาค้าแข้งให้กับหงส์แดงตั้งแต่ปี 2021 ซึ่งประการหลังจอมเก่าชาวดัตช์เผยว่าเขาพยายามสอนรุ่นน้องรายนี้เขายังคงเติบโตอยู่ฟานไดกล่าวก่อนเกมเยือนเบอร์ลี่ในวันบ็อกซิ่งเดย์เขาเป็นกองหลังที่โดดเด่นเขามีทุกสิ่งที่นักฟุตบอลยุคใหม่จำเป็นต้องมีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กระดับท็อป มีความต้องการมากมายจากทีมของเรา เราเน้นการเล่นกับบอลต้องรักษาลายแนวรับให้สูงคุณต้องการความเร็วและจัดการพื้นที่กว้างด้านหลัง เขาต้องการความเร็วและลูกโหม่งเช่นกัน เขากำลังทำได้ดีมันเป็นเรื่องของการทำความคุ้นเคยกับการเล่นทุกๆ3วันคุณต้องดูแลร่างกายของคุณจัดการเกม และการฝึกซ้อมเขากำลังเรียนรู้ผมพูดคุยกับเขาเยอะมากเกี่ยวกับบางอย่างเพราะมันเป็นหน้าที่ของผมที่จะแบ่งปันประสบการณ์กับเขาเขายังคงเรียนรู้และเขาสามารถทำได้ดีกว่าที่เป็นอยู่เช่นเดียวกับจาเรลควอนซาผมแค่พยายามที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของผม ผมอยู่ในเกมมาระยะหนึ่งแล้วและประสบความสำเร็จอยู่บ้าง ผมพยายามที่จะมอบสิ่งนั้นให้กับผู้เล่นอายุน้อยพวกเขาในวัยนี้เก่งกว่าผมในวัยเดียวกันเสียอีก แต่ชัดเจนว่ามันเกี่ยวกับการทำให้ได้ในระยะยาวผมพอใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้แต่เขาสามารถเก่งกว่านี้ได้อีกเขาสามารถก้าวหน้าได้มันวิเศษ ที่ได้เห็นความคืบหน้าและพัฒนาการอีกเรื่องที่ดีคือพวกเขารับฟังและเต็มใจที่จะฟังและเรียนรู้มาดูกันว่ามานอจะนำมาซึ่งอะไรอลิสันเบเกอร์มองว่าเป็นฟอร์มที่แข็งแกร่งจากลิเวอร์พูลหลังจากทีมของเขาต่อสู้กลับมาไล่ตีเสมออาร์เซนอล 1-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมเอ่ยปากชมความยอดเยี่ยมของ อิบราฮิมาโกนาเต้ในแนวรับเราจะไม่ผิดหวังจากวันนี้อลิสซงกล่าวกับ liverpool.com หลังจากเกม เราไม่หงุดหงิดเพราะว่าเราเล่นเกมนี้ได้ดีจริงเราต้องพูดอย่างตรงไปตรงมากแน่นอนว่าสิ่งที่เราอยากได้คือ3แต้ม แต่ในฐานะทีมที่กำลังสร้างขึ้นใหม่การพยายามจะเป็นทีมที่เหนียวแน่ตนและสม่ำเสมอนั้นฟอร์มที่เราแสดงออกมาในวันนี้นั้นมหัศจรรย์มากเราต้องพูดเช่นกันว่ากองเชียร์ในวันนี้คอยผลักดันเราไปข้างหน้า และพวกเขาช่วยเหลือเราในฟอร์มเหล่านี้ ในช่วงเวลาที่เข้มข้นมากเราต้องพลังพิเศษและพลังงานจากหลายๆเกมทีละเกมใน10วันเราต้องเล่น3เกมเยอะมาก และเรากำลังทำอย่างดีที่สุดวันนี้เป็นฟอร์มที่ดีและแข็งแกร่งมากในการพบกับทีมที่แข็งแกร่งเราไม่ได้พอใจทั้งหมดเพราะว่ามันแค่แต้มเดียวแต่เราจะยอมรับแต้มนี้และนำเอาผลงานไปใช้ด้วยผมคิดว่าวิธีที่คู่แข่งเล่นในวันนี้พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่เติบโตจริงๆอลิสันกล่าวเราทำเรื่องนี้ด้วยเช่นกันในส่วนแผงหลักของเรามหัศจรรย์มากแดนกลางเช่นกันและศูนย์หน้าคอยช่วยการเคาน์เตอร์เพรสของเรามหัศจรรย์มาก ผมคิดว่าเรื่องเดียวที่เราจะทำได้แตกต่างออกไปคือการใช้โอกาสที่เราให้ดีขึ้น และเล่นงานพวกเขาตอนที่พวกเขาผิดพลาด โดยปกติเราทำได้ แต่อย่างที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้เราจะนำฟอร์มนัดนี้ไปใช้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เพื่อเกมถัดไปที่เรามีและเราจะก้าวไปข้างหน้า และท่ามกลางฟอร์มการเล่นในแนวรับของหงส์แดงอิบราฮิมาโกนาโตก็โชว์ฟอร์มได้ดีเคียงข้างกับเวอร์จิลฟานไดกัปตันทีม ผมเห็นด้วยนี่คือหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุด อลิสซงกล่าวอิบรูทุกคนรู้ดีว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน และเขาพัฒนาขึ้น เรื่อยๆฤดูกาลแล้วฤดูกาลเล่า เขายังเด็กเพราะว่าเขาตัวใหญ่ และเป็นคนที่แข็งแรงผมคิดว่าไม่มีใครตระหนักในเรื่องนี้แต่เขายังเด็ก และเขากำลังปรับปรุงการเป็นนักเตะที่เติบโตขึ้นเคียงข้างกับเวอร์จิลพวกเขามีเกมที่อัศจรรย์แต่ไม่แค่พวกเขาเท่านั้น พวกเขาทำงานได้อย่างอัศจรรย์ในกรมนี้เพราะว่าทุกคนคอยช่วยเหลือพวกเขาในการทำงานเหล่านี้ แต่ในจังหวะตัวต่อตัวกับกาเบรียล มาติเนลลี่ กับบูกาโย ซาก้า กับกาเบรียลเฮซุส พวกเขาเป็นศูนย์หน้ามหัศจรรย์และวิธีที่พวกเขาตั้งรับมหัศจรรย์มาก ลิเวอร์พูลจะกลับมาลงเล่นในวันบ็อกซิ่งเดย์เมื่อพวกเขาจะไปเยือนเบอร์ลี่ที่เทิร์ฟมัวร์ซึ่งอลิสซงเน้นหนักว่าทีมต้องโฟกัส และความสม่ำเสมอหากอยากจะเกาะกลุ่มหัวตารางของพรีเมียร์ลีกต่อไป เราอยากจะอยู่ตรงนั้นในตำแหน่งจ่าฝูงไปตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลอย่างแน่นอน ผู้รักษาประตูชาวบราซิลกล่าว เรารู้ว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงถ้วยรางวัล ในช่วงเวลานี้เราจะไม่มีจังหวะที่จะพูดคุยในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณ สื่อมวลชน และกองเชียร์มากกว่า เราโฟกัสจริงๆ กับการทำงานของเราแต่เราต้องนำฟอร์มเหล่า นี้ไปสร้างสรรค์ความตั้งใจสำหรับการเป็นทีมที่ชนะ หากเราสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างที่เราทำในวันนี้กับทีมที่แข็งแกร่งอย่างอาร์เซนอล หากเราสามารถทำซ้ำได้ในการเจอกับทีมอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว เราสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราอยู่ในเส้นทางแต่เราต้องติดดินนี่คือช่วงที่ต้องงอทอมตัวต้องตระหนักว่า เรายังคงต้องปรับปรุงแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องมั่นใจกับคุณภาพที่ทีมชุดนี้มีและเสริมสร้างความไว้วางใจต่อไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หงส์บุกตกเบอร์ลี่2-0แซงขึ้นฝูงชั่วคราวคัมแบ็กถูกเวลาสำหรับดิโอโกโชตาที่ลงสำรองได้โอกาสหนแรกยิงมุมแคบ ไม่มอเหลือปลดแอกหงส์แดง ลิเวอร์พูลที่ค้าประตู1-0ของดาวินนูนเยส ที่ยิงตั้งแต่นาทีที่ 6 จนเกือบถูกตีเสมอแถมโดน VAR ริบไป 2 ลูกสุดท้ายบุกชนะรองบวย เบอร์ลี่2-0นำจะแบบใจหายใจคว่ำเบอร์ลี่เพื่องอชนะมาในเกมก่อนวันนี้เปลี่ยนตำแหน่งเดียว ไมเทรเซอร์ลงมาแทนยาคอบบราวลาเซนที่ลงไปเป็นสำรองแดนหน้าลินฟอสเตอร์กับเซกี้อัมดูนี่จับคู่กันด้านลิเวอร์ พูลพกสถิติบุกมาชนะที่เทิร์ฟมัวถึง 88%แต่มีการเปลี่ยนนักเตะหลายตำแหน่งจาเรลควอนซาได้สตาร์ตตัวจริงเช่นเดียวกับโจโกเมส ในตำแหน่งแบ็กซ้ายแดนกลางฮาวิเอลเลียตกับไรอันกราเฟนแบ็กลงเล่นทำให้โดมินิกโซบอสไลเป็นสำรองนัดแรกในพรีเมียร์ลีกแดนรุกดาวินนูนเยสมาแทนที่ลุยดิอาสและมีชื่อของดิโอโกโชต้าหายเจ็บกลับมาสำรองเริ่มเกมมา4 นาทีลิเวอร์พูลได้ทักทายก่อนเมื่อบอลจากไรอันกราเฟนแบ็กไปให้ฮาวิเอลเลียตลากมาจี้มาซัดด้วยซ้ายหน้าเขตโทษแต่เจมส์ ทรัฟฟอร์ดก็เซฟไว้ได้นาทีถัดมาเบอร์ลี่สวนกลับน่ากลัวแต่เซกี้อัมดูนี่ที่วิ่งตีคู่มากับเพื่อนอีกหลายคนเลือกยิงเองหลุดกรอบออกไปและแค่นาทีที่ 6 หงแดงก็มาออกนำ1-0 เมื่อโคดี้กักโปได้ลากมาในกรอบเขตโทษด้านซ้ายแล้วดึงจังหวะไหลมาหน้าเขตโทษ ให้ดาวินนูนเยสวางเท้าแปะด้วยขวาแบบไม่จับผ่านมือทรัฟฟอร์ดเสียบมุมมาเด็ดขาดสกอร์เกือบขยับในนาทีที่ 8 เมื่อนูนเยสจ่ายบอลไปให้ซาลาได้จิ้มหัวเกือบด้วยขวาในเขตโทษจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วแต่ทรัฟฟอร์ดบินปัดออกไปสุดยอดเจ้าถิ่นก็มีโอกาสตีเสมอเหมือนกันในนาทีที่ 12 ไลฟอสเตอร์ไหลมาให้จอร์จบราวน์ฮิลได้ปั่นด้วยขวาหน้าเขตโทษบอลเฉียวเสาออกไปนิดเดียวนาทีที่ 28 โคดี้กักโปตะบันบอลในเขตโทษเข้าประตูไปแล้วแต่พรเทนี่เป่าว่าดาวินนูนเยสไปทำฟาวล์ชาลีเทเลอร์ก่อนหงแดงหน้าได้ลูก2อีกครั้งในนาทีที่ 34 กักโปลงมาล้วงบอลลึกในแดนตัวเองแล้วเปิดยาวขึ้นหน้าให้ซาลาปล่อยบอลชนตัวแล้ววอลเล่ด้วยซ้ายไปชนคานบนเด้งออกหลังไปเป็นโอกาสหนีห่างของทีมเยือนอีกครั้งในนาทีที่ 40 บอลจากนูนเยสไหลมาให้วาตารุเอนโดปล่อยไหลเข้าเท้าซ้ายแล้วยิงหน้าเขตโทษจะเสียบมุมอยู่แล้วแต่แทฟฟอร์ดยังพุ่งปัดออกหลังไปได้อีก2 นาทีถัดมาก็ยังเป็นโอกาสทองของ ลิเวอร์พูลเอลเลียตไหลบอลในเขตโทษฝั่งขวาไปให้ซาลาปั่นด้วยซ้ายมุมแคบแต่แทฟฟอร์ดเซฟบอลไปชนตัวเพื่อนก่อนที่จะเด้งกลับมาเข้าซองรับไว้ได้หมดครึ่งแรกลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายนำ1-0 เข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ 55 ลิเวอร์พูลมาส่งบอลซุกก้นตาข่ายได้อีกลูกจากจังหวะที่กราเฟนแบ็กไหลมาให้เอลเลียตวางเท้าประตาคุยแต่มีสัญญาณจาก VAR ให้ผู้ตัดสินไปดูจอข้างสนามและสุดได้กลับมาให้เป็นลูกล้ำหน้าเมื่อซาลาไปยืนบังสายตาของทรัฟฟอร์ดจากนั้นเหมือนเป็นการปลุกเบอร์ลี่ให้ฟื้นขึ้นไมเตรซอร์เปิดเตะมุมให้ดาร่าโอเชมงเช็ดมาจากถึงเซกี้อัมดูนี่อยู่แล้วแต่นุนเยสตีเข่าทิ้งออกไปก่อนได้ทันนาทีที่ 66 เป็นโอกาสของเจ้าถิ่นเมื่อแนวรับหงแดงพลาดกันเองซานเดอร์ เบิร์ดได้ยิงด้วยขวาในเขตโทษด้านขวาแต่บอลผ่านหน้าประตูหลุดเสาไกลออกไปโอกาสดีที่สุดของเบอร์ลี่เกิดขึ้นในนาทีที่ 68 เมื่อวิลสันโอโดแบร์ลากลุยไปเปิดจากฝั่งซ้ายไปเสาไกลให้โยฮันเบิร์กกุดมุนสันได้โหม่งแบบไม่มีใครประกบแล้วทว่ากลับโดนเหลี่ยมไม่ดีบอลข้ามคานออกไปนาทีที่ 79 ยังเป็นโอกาสของเบอร์ลี่โอโดแบร์ใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากลุยจากกอลางสนามเลี้ยงตัดมายิงด้วยขวาแต่บอลหลุดเสาไกลออกไปลิเวอร์พูลเองก็มีลุ้นในนาทีที่ 86 เมื่อเอนโดโมตั้งโด่งไปให้เทรนต์ได้จับแล้ววอลเล่ ห้วยซ้ายหน้าเขตโทษบอลเฉี่ยวเสาออกไปนิดเดียวเบอร์ลี่เกือบได้ส้มหล่นในนาทีถัดมาเอนโดจู่ๆไปจ่ายขวางสนามพลาดให้ยาคอปลุลลาเส้นได้ยิงด้วยขวาบอลพุ่งถักเสาออกไปได้ลุ้นแต่ลิเวอร์พูลเองก็ตอบโต้ได้น่ากลัวในนาทีที่ 88 เทรนต์โยนยาวจากแดนตัวเอง ให้หลุยส์ ดิอาซเองลงแล้วลากไปเอี้ยวตัวยิงด้วยขวาในเขตโทษด้านซ้ายแต่ก็ยังติดเซฟแทรฟฟอร์ดอยู่ดีกระทั่งนาทีที่ 90 ความหวังของเบอร์ลี่ก็จบลงเมื่อลิเวอร์พูลตัดบอลได้ที่แดนกลางโชต้าจ่ายออกกอซ้ายให้หลุยส์ ดิอาซลากไปล็อก9กอแล้วตอกส้นให้โชต้าปั๊มบอลชนะจอร์แดนเบเยอร์มายิงด้วยซ้ายมุมแคบมากลอดขาแทรฟฟอร์ดเข้าประตูไปเลยหงแดงหนีห่าง2-0 จบเกมลิเวอร์พูลบุกชนะเบอร์ลี่2-0ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงเป็ด นอกการชั่วคราวโดยที่อาเซนอลจะแข่งกับเวสต์แฮมในวันพฤหัสบดีลิเวอร์พูลเล็งเซ็นสัญญากับนิโน่กัปตันทีมฟลูมิเนเซ่เข้าสู่ทีม ในฐานะกองหลังคนใหม่ ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังเฝ้าจับตามองสถานการณ์การย้ายทีมของนิโน่กองหลังกัปตันทีมจากสโมสรฟลูมิเนนเซ่อยู่ในเวลานี้และมีความเป็นไปได้ที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองหลังวัย 26 ปีรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยหลังจากที่ในตอนนี้มีคำยืนยันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลได้รับไฟเขียวให้เสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมแบบ เร่งด่วนหลังจากที่ในตอนนี้ทั้งโจเอลมาตีและคอสตาสซิมิคาต่างก็ได้รับบาดเจ็บ และต้องพักยาวด้วยกันทั้งคู่และถ้าหากลิเวอร์พูลไม่มีการเสริมทัพแล้วหลักก็อาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงกับวิกฤตเกมรับอีกครั้งเหมือนกับช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนทำให้ทีมหมดลุ้นแชมป์ไปในที่สุดโดยรายงานนี้มาจากอันเฟรโด ปูเดลานักข่าวอิตาลีที่ได้เขียนเรื่องนี้ลงบนเว็บไซต์ส่วนตัวของเขาโดยนักข่าวรายนี้อ้างว่าทีมหงส์แดงลิฟที่เคยแข่งขันแย่งชิงตัวอังเดรแข่งกับทางด้านของสโมสรฟูแล่มนั้นในตอนนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นกำลังประเมินความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนิโน่กองหลังกัปตันทีมฟลูมิเนเซ่เข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ขอข้อมูลนักเตะรายนี้โดยตรงไปยังสโมสรฟลูมิเนเซ่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้นิโน่กำลังถูกมองว่ามีความเป็นไปได้ ที่ตัวของเขานั้นจะได้ย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะถ้าหากเป็นข้อเสนอที่มาจากลิเวอร์พูลแล้ว หลักก็จะถือได้ว่าเป็นข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้อย่างแน่นอนโดยในตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งนั้นเกี่ยวกับดินการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้และลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะเริ่มต้นขอข้อมูลนักเตะไปยังฟลูมิเนเซ่เท่านั้น ดังนั้นต่อให้ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของนิโน่จริงๆแล้ว และก็น่าจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลนักเตะสักระยะและถ้าหากจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นการย้ายทีมในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ ดังนั้นจึงถือได้ว่าดินการย้ายทีมของนิโน่ในครั้งนี้อาจจะเป็นดีลเซอร์ไพรส์และทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเรามีลุ้นกันนอกเหนือจากดินการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโอ และปิเอโรฮินคาปิที่ลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนัก อยู่ในเวลานี้นะครับ ผู้อำนวยการด้านกีฬาของเวสต์แฮมไม่กลัวจารอดโบเวนย้ายทีม หลังเจอเก้นคล็อปออกมาบอกว่าชื่นชอบนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก มาร์คโนเบิลอดีตกัปตันทีมเวสต์แฮมที่ตอนนี้กำลังรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรเวสต์ แฮมยูไนเต็ดได้ออกมายืนยันความชัดเจนว่าตัวของเขานั้น ไม่เคยมีความกลัวเกี่ยวกับอนาคตของจารอดโบเวนสตาร์กองหน้าของทีมเลยแม้แต่น้อยว่านักเตะรายนี้อาจจะถูกล่อลวงให้ย้ายออกจากทีมไปในเร็วๆนี้ หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เจอเก้นคล็อปกุนซือทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจารอดโบเวนนั้น ถือเป็นนักเตะคนเดียวที่ตัวของเขานั้น ชื่นชอบเป็นอย่างมาก นอกจากนักเตะในทีมลิเวอร์พูลของตัวเองจนทำให้หลายฝ่ายมอง ว่ามีความเป็นไปได้ที่จารอดโบเวนอาจจะย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูล ถ้าหากมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปที่เวสต์แฮม โดยฤดูกาลนี้ถือเป็นฤดูกาลที่ดีมากๆสำหรับจารอดโบเวนแม้ว่าจะเพิ่งถูกลิเวอร์พูลอัดยับในเกมคาราบาวคัพไป 5-1 แต่เกมนัดนี้โบเวนก็เป็นผู้ทำประตูโทนให้กับเวสต์แฮม แถมยังเป็นการยิงประตูต่อหน้าเจอเก้นคล็อปอีกด้วย แน่นอนว่าในตอนนี้หลายฝ่ายต่างกำลังเฝ้าจับตามองว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูล จะซื้อตัวผู้เล่นรายนี้เข้าสู่ทีมในฐานะตัวแทนในระยะยาวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของมาร์คโนเบิลผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงเรื่องดังกล่าวนี้ผ่านทางทีอินทิสปอร์ตและถือเป็นการสยบข่าวลือในครั้งนี้ไปด้วยในตัวว่าพูดตามตรงนะผมไม่เคยมีความวิตกหรือเป็นกังวลเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงที่ผ่านมาและผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีเสียอีกที่กุนซือที่เก่งระดับโลกขนาดนั้นมองว่าจารอดโบเวนนั้นเป็นนักเตะชั้นยอดซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าโบเวนนั้นเป็นนักเตะชั้นยอดจริงๆและเหตุผลที่ผมไม่กลัวว่าลิเวอร์พูลจะมาคว้าโบเอ วนไปร่วมทีมได้นั้นก็เพราะว่าในตอนนี้โบเว่นเพิ่งเซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับเราเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะมาคว้าตัวผู้เล่นรายนี้ไปจากทีมของเรา ผมมองว่าที่เจอเก้นคล็อปออกมากล่าวชื่นชมจารอดโบเวนนั้น ก็เพราะว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้มันก็เท่านั้นเอง ตอนนี้เป้าหมายของเราคือการทำอันดับที่ดีที่สุด ในพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้ เพื่อให้ได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปอีกครั้งและจารอดโบเวนถือเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับสโมสรเวสต์แฮมของเราเป็นอย่างมาก ต่อให้ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอมามากมายแค่ไหนเราก็คงจะไม่พิจารณาข้อเสนอเหล่านั้นอย่างแน่นอนเว้นเสียแต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวจากลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นข้อเสนอที่ทำลายสถิติโลก ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เราหยุดพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวนั้น ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นผมจึงอยากจะขอยุติข่าวลือระหว่างจารอดโบเวนกับลิเวอร์พูลเอาไว้ตรงนี้เลย ยอว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจารอดโบเวนจะไม่มีทางย้ายทีมอย่างแน่นอน ฟานไดเชื่อมั่น โคนาเต้เก่งได้อีกเยอะเฟอร์จิลฟานไดกัปตันทีมลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าอิบราฮิมาโคนาเต้ยังสามารถพัฒนาฝีเท้าให้กลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้อีกเยอะโคนาเต้ย้ายมาค้าแข้งให้กับหงส์แดงตั้งแต่ปี 2021 ซึ่งประการหลังจอมเก่าชาวดัตช์เผยว่าเขาพยายามสอนรุ่นน้องรายนี้เขายังคงเติบโตอยู่ฟานไดกล่าวก่อนเกมเยือนเบอร์ลี่ในวันบ็อกซิ่งเดย์เขาเป็นกองหลังที่โดดเด่นเขามีทุกสิ่งที่นักฟุตบอลยุคใหม่จำเป็นต้องมีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กระดับท็อป มีความต้องการมากมายจากทีมของเรา เราเน้นการเล่นกับบอลต้องรักษาลายแนวรับให้สูงคุณต้องการความเร็วและจัดการพื้นที่กว้างด้านหลัง เขาต้องการความเร็วและลูกโหม่งเช่นกัน เขากำลังทำได้ดีมันเป็นเรื่องของการทำความคุ้นเคยกับการเล่นทุกๆ3วันคุณต้องดูแลร่างกายของคุณจัดการเกม และการฝึกซ้อมเขากำลังเรียนรู้ผมพูดคุยกับเขาเยอะมากเกี่ยวกับบางอย่างเพราะมันเป็นหน้าที่ของผมที่จะแบ่งปันประสบการณ์กับเขาเขายังคงเรียนรู้และเขาสามารถทำได้ดีกว่าที่เป็นอยู่เช่นเดียวกับจาเรลควอนซาผมแค่พยายามที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของผม ผมอยู่ในเกมมาระยะหนึ่งแล้วและประสบความสำเร็จอยู่บ้าง ผมพยายามที่จะมอบสิ่งนั้นให้กับผู้เล่นอายุน้อยพวกเขาในวัยนี้เก่งกว่าผมในวัยเดียวกันเสียอีก แต่ชัดเจนว่ามันเกี่ยวกับการทำให้ได้ในระยะยาวผมพอใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้แต่เขาสามารถเก่งกว่านี้ได้อีกเขาสามารถก้าวหน้าได้มันวิเศษ ที่ได้เห็นความคืบหน้าและพัฒนาการอีกเรื่องที่ดีคือพวกเขารับฟังและเต็มใจที่จะฟังและเรียนรู้มาดูกันว่ามานอจะนำมาซึ่งอะไรอลิสันเบเกอร์มองว่าเป็นฟอร์มที่แข็งแกร่งจากลิเวอร์พูลหลังจากทีมของเขาต่อสู้กลับมาไล่ตีเสมออาร์เซนอล 1-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมเอ่ยปากชมความยอดเยี่ยมของ อิบราฮิมาโกนาเต้ในแนวรับเราจะไม่ผิดหวังจากวันนี้อลิสซงกล่าวกับ Liverpool.com หลังจากเกม เราไม่หงุดหงิดเพราะว่าเราเล่นเกมนี้ได้ดีจริงเราต้องพูดอย่างตรงไปตรงมากแน่นอนว่าสิ่งที่เราอยากได้คือ3แต้ม แต่ในฐานะทีมที่กำลังสร้างขึ้นใหม่การพยายามจะเป็นทีมที่เหนียวแน่ตนและสม่ำเสมอนั้นฟอร์มที่เราแสดงออกมาในวันนี้นั้นมหัศจรรย์มากเราต้องพูดเช่นกันว่ากองเชียร์ในวันนี้คอยผลักดันเราไปข้างหน้า และพวกเขาช่วยเหลือเราในฟอร์มเหล่านี้ ในช่วงเวลาที่เข้มข้นมากเราต้องพลังพิเศษและพลังงานจากหลายๆเกมทีละเกมใน10วันเราต้องเล่น3เกมเยอะมาก และเรากำลังทำอย่างดีที่สุดวันนี้เป็นฟอร์มที่ดีและแข็งแกร่งมากในการพบกับทีมที่แข็งแกร่งเราไม่ได้พอใจทั้งหมดเพราะว่ามันแค่แต้มเดียวแต่เราจะยอมรับแต้มนี้และนำเอาผลงานไปใช้ด้วยผมคิดว่าวิธีที่คู่แข่งเล่นในวันนี้พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่เติบโตจริงๆอลิสันกล่าวเราทำเรื่องนี้ด้วยเช่นกันในส่วนแผงหลักของเรามหัศจรรย์มากแดนกลางเช่นกันและศูนย์หน้าคอยช่วยการเคาน์เตอร์เพรสของเรามหัศจรรย์มาก ผมคิดว่าเรื่องเดียวที่เราจะทำได้แตกต่างออกไปคือการใช้โอกาสที่เราให้ดีขึ้น และเล่นงานพวกเขาตอนที่พวกเขาผิดพลาด โดยปกติเราทำได้ แต่อย่างที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้เราจะนำฟอร์มนัดนี้ไปใช้ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เพื่อเกมถัดไปที่เรามีและเราจะก้าวไปข้างหน้า และท่ามกลางฟอร์มการเล่นในแนวรับของหงส์แดงอิบราฮิมาโกนาโตก็โชว์ฟอร์มได้ดีเคียงข้างกับเวอร์จิลฟานไดกัปตันทีม ผมเห็นด้วยนี่คือหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุด อลิสซงกล่าวอิบรูทุกคนรู้ดีว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน และเขาพัฒนาขึ้น เรื่อยๆฤดูกาลแล้วฤดูกาลเล่า เขายังเด็กเพราะว่าเขาตัวใหญ่ และเป็นคนที่แข็งแรงผมคิดว่าไม่มีใครตระหนักในเรื่องนี้แต่เขายังเด็ก และเขากำลังปรับปรุงการเป็นนักเตะที่เติบโตขึ้นเคียงข้างกับเวอร์จิลพวกเขามีเกมที่อัศจรรย์แต่ไม่แค่พวกเขาเท่านั้น พวกเขาทำงานได้อย่างอัศจรรย์ในกรมนี้เพราะว่าทุกคนคอยช่วยเหลือพวกเขาในการทำงานเหล่านี้ แต่ในจังหวะตัวต่อตัวกับกาเบรียล มาติเนลลี่ กับบูกาโย ซาก้า กับกาเบรียลเฮซุส พวกเขาเป็นศูนย์หน้ามหัศจรรย์และวิธีที่พวกเขาตั้งรับมหัศจรรย์มาก ลิเวอร์พูลจะกลับมาลงเล่นในวันบ็อกซิ่งเดย์เมื่อพวกเขาจะไปเยือนเบอร์ลี่ที่เทิร์ฟมัวร์ซึ่งอลิสซงเน้นหนักว่าทีมต้องโฟกัส และความสม่ำเสมอหากอยากจะเกาะกลุ่มหัวตารางของพรีเมียร์ลีกต่อไป เราอยากจะอยู่ตรงนั้นในตำแหน่งจ่าฝูงไปตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลอย่างแน่นอน ผู้รักษาประตูชาวบราซิลกล่าว เรารู้ว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงถ้วยรางวัล ในช่วงเวลานี้เราจะไม่มีจังหวะที่จะพูดคุยในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณ สื่อมวลชน และกองเชียร์มากกว่า เราโฟกัสจริงๆ กับการทำงานของเราแต่เราต้องนำฟอร์มเหล่า นี้ไปสร้างสรรค์ความตั้งใจสำหรับการเป็นทีมที่ชนะ หากเราสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างที่เราทำในวันนี้กับทีมที่แข็งแกร่งอย่างอาร์เซนอล หากเราสามารถทำซ้ำได้ในการเจอกับทีมอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว เราสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราอยู่ในเส้นทางแต่เราต้องติดดินนี่คือช่วงที่ต้องงอทอมตัวต้องตระหนักว่า เรายังคงต้องปรับปรุงแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องมั่นใจกับคุณภาพที่ทีมชุดนี้มีและเสริมสร้างความไว้วางใจต่อไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ